จับให้เบิ่งอันนี้เนี่ยอู้สวยมากเลยต้นนี้ ต้นนี้ทอนยาวๆ
มื้อนี้นุชสิพาเพื่อนๆพี่น้องสุขุสุคนไปเบิ่งน้ำแข็งงอกน้ำแข็งย้อย น้ำแข็งที่มันเกิดเองตามธรรมชาติ ทางที่เกิดน้ำแข็งก็อยู่ทูนอยู่ทางชายป่าทางพุ่นมื้อนี้ขี่จักรยานไป มาถึงที่หมายแล้วตรงใต้สะพานตรงนี้ล่ะจ้า ตอนแรกเราก็ไปเบิ่งตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็มีตรงข้างถนนแต่ว่าเราเข้าไปถ่ายบ่ได้เพราะว่ามันติดถนน มันอันตราย เต็มเลยทางนี้ก็มีพู้นน่ะ เสียดายจังเลยเข้าไปถ่ายบ่ได้ ขออภัยด้วยค่ะ อันนี้ใช้กล้องมือถือถ่ายนะคะ มันอาจจะบ่ค่อยชัดปานใดนะคะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ พู้นน่ะ เต็มหนึ่ง อากาศมันเย็นแรงนะคะ มันก็เลยเป็นน้ำแข็ง สิพาไปเบิ่งอีกทางหนึ่ง ตรงพู้นตรงข้างใต้นี่ล่ะ อยู่ในป่าข้างล่างนี่ล่ะ อันนั้นไปถ่ายใกล้ๆก็ได้บ่มีรถผ่าน เราก็เอาจักรยานจอดไว้ทางเทิงนี่
เราจะไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เนี่ย ไปแล้วค่ะตรงนั้นนะคะตรงนั้น เขาพ่อไอซ์ซับเป็นเลยนะคะ ตรงนั้นแข็งย้อยเลยนะคะ ตรงนั้นนะคะ เราจะไปเบิ่งเนาะ นี่ค่ะน้ำแข็งย้อย มันจะชอบย้อยตรงอันอันที่มันเป็นหินนะคะ ตรงหินลงมา น้ำไหลลงมาเนี่ยมันจะมี ถ้าจะเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ นี่ค่ะท่านผู้ชม หนูพามาเบิ่งแล้วนะคะนี่ มาเบิ่ง น้ำแข็งย้อย โอ้ นี่ค่ะ จับให้เบิ่งอันนี้เนี่ยโอ้สวยมากเลยตัวนี้ ตัวนี้ท่อนยาวๆ โอ้ เขาเอาไว้ค่ะสวยงามแบบนี้นะคะเขาบอก
บ่หักเขาออกนะคะ เอาไว้ให้เขางามอยู่จั่งซี้ค่ะ ผู้อื่นอยากมาเห็นนำ
น้ำแข็งทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้มันตกลงมาแล้วนะจะไม่เบิง อันนี้เขา เบิง อันนี้เขาตกลงมาเองนะคะไม่ได้หักเขาออก น้ำแข็งนะคะ จากตรงนี้ มันก็จะมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนั้นให้ออกหลายๆแต่ว่ามันอยู่สูง อยู่สูงไปบ่ได้นะคะ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี นี่ค่ะ กระโดดลงมาอย่างแรงเลย
อันนี้น้ำทางใต้แอ่งตรงนี้ก็เป็นน้ำแข็งเลยมึงในโยนหินลงไปก็บ่กระเพื่อมเลยเป็นแข็งหมดเลย เป็นแบบนี้เป็นคือแผ่นกระจกเลยคืออยู่ในสวนครัวของ เฮาเลย เห็นบ่นี่เป็นแผ่น พาย่างเลาะไปในป่าจักหน่อยนะคะ แล้วค่อยกลับ ป่านี่เขาเปิดเป็นสาธารณะนะคะ ผู้ใดสิมาย่างก็ได้ เป็นป่าสงวน ผู้คนก็พากันออกมาย่างนะคะ มาย่าง พาหมามาย่าง พาครอบครัวมาย่าง แต่ว่าบ่ให้ล่าสัตว์นะคะ เวลาถ้ามีดอกไม้เกิดก็บ่ให้เด็ดดอกไม้ ถ้าต้นไม้มีไม้ผุพัง เฮาสิเก็บฟืนก็บ่ บ่ให้เก็บนะคะ เขาสิให้ใบไม้นำหมู่นี้ อันเป็นฟืนเป็นหยังเขาก็ให้มันผุพังเป็นปุ๋ยย่อยสลาย ปุ๋ยอินทรีย์อยู่ในพื้นที่ดินนี่เลย แบบว่าผู้ใดสิเข้ามากะ ฟังแต่หูดูแต่ตาบ่ให้ทำลายธรรมชาติ มื้อนี้คนบ่ค่อยหลาย เพราะว่ามันจะมีวัน วันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาจะมาย่างกันหลายอยู่ โอ้ อยู่พู้นเห็นอยู่ผู้หนึ่งน่ะ คุณตา เห็นคุณตาเดิน เดินคนเดียว โอเค ตอนนี้เราก็ได้เวลากลับแล้ว ก็เอาจักรยาน ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามกดให้กำลังใจ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ